สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเก็บคอกันนะคะ จะเป็นวิธีเก็บคอ เรามาดูนะคะ ดอกแรกที่เราจะเก็บคอนะคะ เราจะเก็บที่ 4 จุดนะคะ จะเป็นจุดนี้ 1 2 3 4 นะคะ อันนี้ดอกแรกนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ครูขออนุญาตพลิกงานนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวถักไม่ได้ จุดแรกอยู่ไหน จุดแรกอยู่นี้นะคะ เห็นไหมจุดแรกสีแดงเนี่ย 1 2 3 4 มาเริ่มที่จุดแรกกัน ดอกที่ 1 จุดที่ 1 จุดที่ 2เรามาจุดที่ 3คราวนี้ก็มาจุดที่ 4 อันนี้เราเริ่มดอกแรกนะคะ เมื่อเราถักครบ4จุดแล้วเราก็มาถักส่วนที่เหลือ ให้มันสมบูรณ์ ถักวนมานะคะ เรามาดูลักษณะของงานที่ได้นะคะ อันนี้ดอกแรกเนาะ ก็จะต่อทั้งหมด4จุด 1 2 3 4 นะคะ เราก็จะเหลือตรงนี้ไว้ 1 2 3 4 5 6 ยังเหลือ6ยังเหลือ6กลีบ6มุมเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ คราวนี้เรามาดูดอกที่2ดอกที่2เราจะเริ่มตรงไหน เรามาดูดอกที่2นะคะ ดอกที่2เราก็จะเริ่มจากมุมตัวนี้ สีน้ำเงินคืออันแรก อันที่2นะคะเป็นสี ส้ม ตัวที่3จุดที่3ก็จะเป็นสีแดง แล้วเราก็มาตรงนี้ จุดที่4นะคะเราก็จะเริ่มต่อ4มุมเหมือนกัน1 2 3 4เรามาดูลักษณะของงานนะคะหลังจากที่เราต่อไปแล้ว นะคะหลังจากที่เราต่อไปแล้วเนาะก็อันนี้จุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4นะคะ ดอกต่อไป ดอกต่อไปแล้วก็ทำเครื่องหมายไว้เหมือนเดิม มันจะได้ต่อง่ายๆ ดอกต่อไปนะคะเราก็เริ่มจากตรงไหน เริ่มจากตรงนี้ มุมนี้ เห็นไหมว่าอันนี้มันจะต้องเหลือ1เนาะเนี่ยนะคะเราก็ต้องเริ่มจากมุมนี้มุมที่1อันนี้ก็เป็นมุมที่2มุมที่3อยู่ตรงนี้ แล้วก็ต่อด้วยนี้ อันนี้คือมุมที่4เรากำหนดจุดไว้ละ1 2 3 4นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันแล้วเดี๋ยว ดูงานที่สำเร็จแล้วนะ เรามาดูนะคะหลังจากที่เราต่อแล้ว นะคะหลังจากที่เรา เอา marker วางไว้แล้วเราต่อแล้วก็จะได้แบบนี้1 2 3 4นะคะต่อมา แล้วก็เลื่อน marker ไปอีก ดอกต่อมานะคะ ก็เริ่มจาก ดอกนี้ สังเกตไหมว่าอันนี้เหลือ1ดอกนะคะ เริ่มจากตรงนี้จุดที่1จุดที่2จุดที่3นะคะ จุดที่4ยังไม่จบยังไม่จบนะ จุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะมาเชื่อม นะคะ จุดที่เราจะมาเชื่อมตรงนี้เห็นไหม จุดที่เราจะมาเชื่อมอีกข้างหนึ่งนะคะ เราเชื่อมไปเรื่อยๆโดย4จุด พอมาถึงจุดที่เราจะมาเชื่อมตรงตัวดอกเนี่ย มันจะต้องเชื่อมทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะคะ จะจบด้วยการเชื่อม 5 จุด เรามาดูลักษณะของงานนะคะ เมื่อเราเชื่อมแล้วลักษณะของงานที่เชื่อมแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 5 จุด ก็เป็นอันเรียบร้อย นะคะสำหรับการทำช่วงคอ แถวที่ 1 อันนี้คอหน้าคอหลังเราจะทำเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราทำแถวที่ 1 ของ ด้านคอหน้าไปแล้ว เราก็ต้องกลับไปทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เหมือนกันเลย นะคะ ต่อขึ้นมาอีก1แถวเหมือนกัน ถ้าใครสงสัยนะคะ ย้อนดูวิดีโอ ตรงที่ครูทำเป็นเครื่องหมายไว้นะคะ ให้ต่อตามแบบนี้ นะมันจะง่ายนะคะ มันจะง่ายแล้วมันจะไม่งงเนาะ เราจะเจอกันอีกครั้งหลังจากที่เราทำอีกด้านหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูนะคะ หลังจากที่เราต่อขึ้นมา ด้านหน้าด้านหลังเรียบร้อยแล้ว ลักษณะของงานที่เหลือมันก็จะเหลืออีก1แถว อีก1แถวนี้เดี๋ยวเรามาต่อวิดีโอถัดไปนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ